ปุ๊ปัวปังมากเลยค่ะ
เรตติ้งก็ ดีดีขึ้นเรื่อยๆครับ เจ็ดจุดสองแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณแรงสนับสนุนจากแฟนๆทางบ้านทั้งดูทั้งในเรื่องไลฟ์สดนะครับแล้วก็ดูสดผ่านทีวีด้วยนะครับผมก็ถือว่ากระแสดีมาก
อ่า อืมอืม อืม เป็นเพราะฉากเข้าพระเข้านางหรือเปล่าคะมันเลยปังขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆครับหลายๆฉากเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะมีฉากที่ที่ค่อนข้างที่ถูกใจคนดูเพราะว่าผมเชื่อว่าโซ่เวรีเนี่ยมันตรงกับชีวิตใครหลายๆคนแล้วก็หลายๆคู่ด้วยครับเกินคาดครับถือว่าเป็นกำลังถือว่าเป็นกำไรไปแล้วอ่ะมันเกินกำลังใจเราไปแล้วครับ
อ่า อืม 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 อ่าอ่าอ่า
เราเราได้สิ่งตรงนี้มาที่แฟนๆเราเราให้การตอบรับที่ดีมากๆเริ่มตั้งแต่ดูช่วงแรกๆมาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าได้สองหลักจะดีใจมากๆครับแล้วก็มีมีคุยกับพี่ๆไว้แล้วครับทั้งนักแสดงแล้วก็ส่วนตัวเราเองถ้าเกิดว่าได้สองหลักจริงๆนะครับเราก็จะมีในเรื่องของการดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วก็จะไปทำบุญก็จะทำซิกแพคให้ถ้าเกิดจบสองหลักนะครับ
อืม อืม อ่า
หาข้อแลกเปลี่ยนกันทุกคนทำให้เราเราก็จะทำให้ทุกคนต้องขอบคุณละครโซ่เวรีครับที่ทำให้ผมได้มีกระแสและคนติดตามเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ครับมูหนัก
อืม
<laughs> มูหนักก็ไปทำบุญหนักครับแล้วก็มันมีช่วงจังหวะที่เราได้ไปแบบต่างจังหวัดหลังจากที่ละคร จบแล้วก็อ่อน
อืม
เราเราก็มีช่วงที่ได้ไปอุดรบ้างลงไปภาคใต้บ้างอะไรเงี้ยครับก็ได้ไปทำบุญกันก็ต้องไปครับแล้วก็ พี่โน่นะครับก็วางแผนว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวถ้าเกิดว่าจบสองหลัก
อ่า
อยากไปเที่ยวครับพ่อจ๋าแม่จ๋าก็ ดีมากๆเลยครับดีมากๆเลยคนก็ติดแฮชแท็กนี้เยอะมากๆนะครับผมทั้งพ่อจ๋าแม่จ๋ามันเป็นความน่ารักในละครแหละครับ
อืม อืม อืม
คนติดตามมาก็ดีใจมากครับที่ทุกคนชื่นชอบ